คราวนี้เรามาดูกันครับว่าเมื่อเราพบว่าเรามีสินค้าอยู่สามรายการหลักๆในธุรกิจเราแล้ว เราคือ distributor ระดับ Gold นะฮะระดับ Gold เราต้องการไป จำหน่ายสินค้าให้กับลูกค้าเราหรือสมาชิกที่เราจะไปเปิดใจ เราต้องรู้ก่อนว่าปัจจัยที่กระตุ้นให้บุคคลบริโภครวมทั้งตัวเราเองเนี่ย ที่เกิดมา ต้องบริโภคสินค้าตั้งแต่เกิดจนดับเนี่ย มีอยู่สามอย่างนั่นเองฮะ มีอยู่สามอย่างเท่านั้นเองที่กระตุ้นให้เราบริโภคสินค้า นะครับนั่นก็คือความเสี่ยง ความเสี่ยงก็จะมีความเสี่ยงยังไงช่วงอายุก็เสี่ยง คนแต่ละช่วงอายุก็เสี่ยงต่างกัน เพศก็เสี่ยงต่างกันนะครับเพศหญิงเพศชายก็มีความเสี่ยงที่ต่างกันการดำรงชีวิตประจำวันหรือการใช้ชีวิตก็ต่างกันแต่ละขั้นก็ต่างกันก็เสี่ยงต่างกัน นั่นนี่คือปัจจัยเสี่ยง การจะลดปัจจัยเสี่ยงทำให้เราต้องบริโภคสินค้า นะครับ ความชอบนะครับตัวต่อมา ความชอบก็คือเรื่องของบุคลิกนะฮะเราเป็นบุคคลบุคลิกยังไง ถ้าเป็นคนที่ต้องรักษาบุคลิกเสมอต้องดูดีเสมอ เราก็จะไปมีความชอบในตัวที่มัน ดูแบรนด์เนมดูหรูหราดู มีคุณค่านะครับเพื่อเอามาประดับตัวเรา ให้ทรงคุณค่า นั่นก็คือเราก็ต้องบริโภคเพราะความชอบในตัวเรา นะฮะสังคมที่เราอยู่ก็เช่นกัน นะฮะ เมื่อเรามีสังคมสังคม ส่วนใหญ่ มาตรฐานอยู่ระดับไหนเราก็ต้องไปสู่ระดับนั้นก็เกิดการบริโภคสินค้าเช่นกันรสนิยมก็ส่วนหนึ่ง นะครับ รสนิยมก็หมายถึงความหลากหลายอยู่บนพื้นฐานของสังคม หรือบุคลิกภาพนั้นๆนะครับ สุดท้ายคือความต้องการ ก็คือความจำเป็น ที่ต้องดำรงชีวิต นะครับก็พวกสบู่ยาสระผมยาสีฟัน ต่างๆนะครับผ้าเช็ดตัวอะไรทุกนี้นี่คือความจำเป็นความต้องการ ไม่ไม่บริโภคไม่ได้มีสามอย่างนะที่ต้องให้เราต้องบริโภคตั้งแต่ตื่นจนหลับ นะครับ ในสามกลุ่มนี้ เขามี สัดส่วนในการต้องการต้องการบริโภคอะไรมากที่สุดในสามกลุ่มและเราในฐานะเป็นผู้ขายถ้าเราจะต้องไปขายให้คนทั้งสามกลุ่มนี้เราจะต้องรู้ว่า โอกาสอะไรมากที่สุด สิ่งแรกมาดูปัจจัยเสี่ยง ปัจจัยเสี่ยงมีความต้องการอยู่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำไมมันน้อย น้อยเพราะว่าคนส่วนใหญ่ไม่ยอมรับว่าตัวเองเสี่ยง ความต้องการสินค้าในปัจจัยเสี่ยงจะน้อย แต่คุณดูโอกาสดีครับ ใน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยตัวนี้กินสัดส่วนไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นคือโอกาสในการขายได้ตั้ง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะเห็นไหม คนส่วนใหญ่ยอมที่จะใช้ที่จะจ่ายตังค์เพื่อลดความเสี่ยงตัวเองแต่ไม่ยอมรับว่าตัวเองเสี่ยง อันนี้คือเรื่องจริง นะครับไม่ยอมรับว่าตัวเองเสี่ยงฉะนั้น ถ้าเขามีปัจจัยเสี่ยงอะไรถ้าท่านท่านมองออกว่า ไม่ว่าจะเป็นช่วงอายุ ไม่ว่าจะเป็นเพศ ไม่ว่าจะเป็นการดำรงชีวิต ถ้าท่านมองออกว่าเขาเสี่ยงอะไร แล้วมาดูสินค้าเรา มีตัวไหนบ้างที่ ช่วยลดความเสี่ยงสิ่งนั้นให้เขาได้ ท่านจะเปิดใจเขาได้ครับ ความชอบ สามสิบ สามสิบ คือไม่รู้อะชอบเท่าไหร่ซื้อเท่านั้นอะนะฮะโดยเฉพาะสุภาพสตรีเนี่ยผมท้าได้ทุกท่านเนี่ย โต๊ะเครื่องแป้งอะ มีครีมอย่างเดียวไหม เคยใช้จนหมดกระปุกแล้วค่อยซื้อใหม่ไหม ซื้อไปเรื่อยๆนะฮะอันนี้เป็นความกดดันส่วนตัวนิดนึงด้วย นะ พาไปเดินหายทันที หันไปอีกทีอ้าวโหเคาน์เตอร์บูธ อีกแล้ว คือซื้อไปเรื่อยๆจริงๆคือความชอบผู้หญิงแล้วผู้หญิงเขาก็คุยกันกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอ่าสี่พัน นะฮะ ฉะนั้นความชอบมันมีไม่มีการจำกัดต้องการเท่าไหร่ต้องได้เท่านั้นเลยนะ สัดส่วนความต้องการคือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ซื้อสามสิบเลย แล้วซื้อได้เรื่อยๆด้วย นะครับซื้อได้ตลอดเวลานั่นคือความชอบ ฉะนั้นถ้าท่านมองเขาออกว่าเขาชอบอะไร อย่าไปคิดว่าเขาจะใช้ของเก่าที่เขามีอยู่จนหมดไม่ต้องไปห่วงเขาเลย หล่อนบริหารได้หมด เชื่อผม นะครับหล่อนเอาอยู่เรื่องแบบนี้สุดท้ายก็คือความต้องการ ความต้องการมีความต้องการที่สูงนะฮะ มีถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย นะครับแต่โอกาสเรา มีแค่สามสิบ เพราะสินค้าที่เกี่ยวกับความต้องการเนี่ย เขาจะซื้อเฉพาะที่เขาต้องการ มาดูคุณสมบัติในสามตัวที่ผมเรียนไปเมื่อกี้ว่า สินค้าที่ตอบสนองความเสี่ยงความชอบและความต้องการเนี่ยลักษณะของคุณสมบัติมันควรจะเป็นอย่างไร ความเสี่ยงก็คือต้องเจาะจง นะฮะเจาะจงไปเลยว่าเสี่ยงอะไรยับยั้งป้องกันบรรเทา ให้ผลในหลายๆด้าน ทำไมต้องให้ผลในหลายๆด้านเพราะว่าคนที่ คนที่มีปัจจัยเสี่ยงเขาจะไม่ค่อยยอมรับว่าเขาเสี่ยงที่ผมเรียนไป ฉะนั้นมันควรจะมีผลประโยชน์ในหลากหลายด้านหน่อย นะไม่ใช่เสี่ยงตัวนี้กินตัวนี้หายตรงนี้อย่างเดียวไม่ใช่ นะคนที่เป็น อาร์ แอนด์ ดี ที่ผลิตสินค้าพวกนี้เขาก็จะมองเรื่องนี้ออกเหมือนกันเขาจะทำให้มันมีผลประโยชน์ในหลายๆด้านแต่ด้านที่เด่นที่สุดคือด้านที่เขาเสี่ยง นะครับ ความชอบคือทันสมัยนะครับ มีความนิยม มีนวัตกรรมมีความแตกต่าง มีมาตรฐานสากล นี่คือสินค้าที่ตอบโจทย์ความชอบ นะครับ ส่วนความต้องการคือมันจำเป็นต้องใช้หรือไม่นะฮะคุณสมบัติคุณสมบัติโดดเด่นไหม ราคาเป็นอย่างไร นี่คือสิ่งที่เราดู นะครับนั้นทั้งหมดสามตัวนี้ นี่คือประมาณนี้แล้วไปดูฮะว่าสินค้าที่คุณสนใจที่คุณใช้อยู่ มันอยู่ในหมวดไหนในสามหมวดนี้แล้วก็จับมันเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มไว้ นะครับ คราวนี้คือสิ่งที่ผม จะให้ดูว่าที่พูดมาเรื่องที่เปิดหัวมาทั้งหมดก่อนแนะนำสินค้าและความต้องการของลูกค้าเนี่ย นี่คือ Supply Chain Cycle นะครับ Supply Chain Cycle เกิดจากอะไรต้องดูเลยว่าต้นกำเนิดมันนะครับ ดูจากตัวแรก ต้นกำเนิดมันมันมาจากฐานข้อมูลเห็นไหมฮะ เราวิเคราะห์จากฐานข้อมูลก่อน ลูกค้าเราชอบอะไร คนทั่วไปชอบอะไร ประเทศเราชอบอะไรเทรนด์เป็นยังไง อะไรแบบไหนเราเมื่อเราได้ฐานข้อมูลมาแล้วเนี่ยเราก็ถึงทำการวิจัย นะครับ step ต่อมาคือวิจัย เมื่อวิจัยออกมาแล้วเมื่อทราบได้ว่าจะต้องทำอะไรออกมาแล้วก็ไปดูเรื่องของวัตถุดิบ นะครับว่าวัตถุดิบที่เราจะใช้ เป็นเกรดไหน แข่งขันได้ไหมดีหรือเปล่า มีการรับรองไหม นะครับเสร็จแล้วต่อมาก็มาดูเรื่องของโรงงานผลิต ว่ามีมาตรฐานมากน้อยขนาดไหนมี certificate เยอะไหมมีการรับรองจากหน่วยงานใดบ้าง มีผลงานที่ผ่านมาโดดเด่นหรือไม่นี่คือวิธีการคัดเลือกโรงงาน นะครับสุดท้ายก็คือ ส่งมาให้ผู้จำหน่ายกลาง ก็คือคนที่มาติดต่อเรา ส่งเข้า warehouse นะครับ warehouse ก็ส่งเข้า เจ ซี Shop โดยหน่วย รถเคลื่อนที่ หรือจะส่งเข้าไปที่ลูกค้าเราโดยตรงจากการ สั่งซื้อโดยระบบ Delivery นะครับหรือ e-wallet นะครับนี่คือ ส่วนแถวล่างตรงนี้ที่เห็นนี่คือเรื่องของโลจิสติก นะครับจะให้ทุกท่านเห็นเห็นภาพง่ายๆว่าความเชื่อมโยงระหว่าง Supply Chain กับโลจิสติกเนี่ยมันมันทำหน้าที่ร่วมกันอย่างไร นะฮะ supply chain ก็คือเรื่องของตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำจนถึงมือผู้บริโภค แต่โลจิสติกจะเข้ามาตัดช่วงก็ช่วงตั้งแต่เริ่มจาก ตัวโรงงานเข้ามาสู่ สาขาแล้วก็ส่งถึงมือลูกค้า ตรงนี้แหละฮะที่เป็นปัจจัยให้ ไซส์อะไร cycle time ของตัวสินค้ามันสั้น จากปัจจัยภายนอกที่ผมพูดเมื่อกี้ คือบางทีสินค้ายังได้รับความนิยมอยู่นะครับ แต่ถ้าระบบ supply chain ไม่ดี ทำให้สินค้าขาดตลาด หรือไม่สามารถผลิตออกมาป้อนตลาดได้ สินค้าจะถูกลืม ตัวใหม่จะมาแทนที่ทันที ฉะนั้นอันนี้สำคัญ อย่างเราเราบางท่านอย่างพี่ธนยาเมื่อวานก็นั่งคุยกับผมว่าเนี่ยบางทีอยากทำตลาดอยากโปรโมทอยากดันสินค้า แต่ที่ผ่านมาบางทีพอดันไปปั๊บแป๊บเดียวมันหายไปเลย ไม่รู้ไปไหน ฉะนั้นที่ผ่านมามีความเป็นไปได้ครับ เรื่องที่ยังไม่ได้มี supply chain ที่แข็งแรง เข้าไปดูตรงนี้ คือบางทีเนี่ยคนที่หิ้วสินค้ามาขายเนี่ยเราไม่ได้คุยแค่ว่าสินค้าคุณดีไม่ดีนะ คุณผลิตที่ไหน วัตถุดิบเป็นยังไง คุณดูแลวัตถุดิบอย่างไร ใครเป็นคนบริหารเรื่องนี้ แล้วถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้จะเป็นยังไง คุณมีแผนสำรองไหม คือเรามองไว้หมดเลย เพราะว่าเราไม่อยากให้เรื่องพวกนี้มาเป็นปัจจัยทำให้สินค้าไม่ต่อเนื่อง ไม่งั้นสมาชิกใช้ใช้ใช้ เกิดบางคนจำเป็นต้องใช้ทุกเดือน ก็ปรากฏว่าขาด ไม่มีใช้ พอไม่มีใช้ก็เดี๋ยวก็เปลี่ยนใจไปซื้อตัวอื่น เราเองอุตส่าห์ไปทำตลาดถูกไหมฮะ อุตส่าห์ไปผลักดันเขาเนี่ย ปรากฏว่าถึงเวลาส่วนกลางไม่มีสินค้าส่งให้เขา เราก็เสีย ถึงเวลาเราก็ไม่อยากไปดันตัวใหม่ เราก็เหนื่อย ฉะนั้นวันนี้จะการันตีเองว่า ทุกตัวที่ได้รับความนิยมอยู่ มันจะเป็นไปตาม อายุของมันจริงๆ จากการได้รับการยอมรับ ไม่ใช่ปัจจัยภายนอกมาทำให้มันตายไป นะครับ แนะนำสินค้าใหม่แล้วกันนะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์ทั้งสามความต้องการนะครับ ทั้งความเสี่ยงความชอบความต้องการ เป็นนวัตกรรมทั้งทางด้านส่วนผสมและรูปแบบการบริโภคนะครับ ก็คือเห็นผลและสะดวก มีผลทดสอบจากสมาชิกอย่างชัดเจนได้ถึง สิบ ท่าน เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มีการซื้อซ้ำจากสมาชิกที่ซื้อผลิตภัณฑ์ มี พี วี หนึ่งร้อยห้าสิบ มี อาร์ วี หนึ่งร้อย บริโภคได้ทุกเพศทุกวัยยกเว้นเด็กทารก ราคาถูกบริโภคได้ต่อเนื่อง มีผลข้างเคียงในด้าน ไม่มีผลข้างเคียงในด้านลบนะครับ นี่คือนวัตกรรมใหม่เพื่อความงาม บำรุงกระดูกและข้อต่ออย่างสมบูรณ์นะครับ นี่ก็คือตัวคอลลาเจน strip ของเรานี่เองนะฮะ ประโยชน์ที่ได้คือช่วยเสริมสร้างกระดูกให้หนานะครับ ปรับสมดุลปริมาณแคลเซียมร่างกาย รักษาอาการปวดตามจุดบริเวณต่างๆ จะยาวมาถึงตรงนี้เลยดีกว่านะฮะ มาดูผลทดสอบของเขาเลย จากการที่เรามีผู้ทดสอบ สิบ ท่านนะครับ ที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของเรา นะฮะ ซึ่งเป็นสมาชิกด้วยนะครับ มีตัวตนจริงๆ จะเห็นเลยนะฮะว่า อาการปวดเมื่อยตามกล้ามเนื้อหลังจากใช้ผลิตภัณฑ์เราไป สอง เดือน นะครับ อาการปวดเมื่อยตามกล้ามเนื้อ ข้อต่อ หาย ทั้ง สิบ ท่าน นะครับ หายทั้ง สิบ ท่าน ต่อมาก็เป็นเรื่องของกระดูกและข้อ อาการปวดกระดูก ปวดข้อนะครับ ดีขึ้น ทั้งหมด เจ็ดท่าน อาการหายปวดตามข้อตามข้อต่อตามกระดูกเนี่ยนะฮะ ดีขึ้นสองท่าน ไม่มีผลหนึ่งท่าน นะครับ ก็แต่ดีขึ้นถึงดีขึ้นถึงระดับระดับหายเลยเนี่ยเจ็ดท่าน ไอ้ท่านนั้นน่ะคือเป็นคนที่ประสบอุบัติเหตุ ที่ที่ไม่มีผลเพราะว่าอยู่ระหว่างการฟื้นฟูก็อาจจะ มีการดึงในส่วนของตัว อาหารเสริมตัวนี้ไปเติมเยอะหน่อย ส่วนผิวพรรณนะครับ ทั้งสิบท่าน ที่เป็นผู้หญิงดีหมดเลย ยกเว้นผู้ชายท่านเดียวที่ไม่ดี นะครับ ท่านทวีสุขมณีลักษณ์ ดำมาก คือ ตอนเราคัดเราคัด เราคัดเรื่องของกระดูกข้อต่อ นะเราเลยได้ดำมาด้วยเพราะเราไม่ได้ดู แกก็ดูแต่งตึงขึ้นแต่คงไม่ว้าวไม่ออร่านะฮะก็เลยก็เลยถือว่าไม่ไม่ตรงนี้ให้ท่านไม่ผ่านไป นะครับ อ่านี่คือหน้าตาของเขาทดลองดูนะครับตอนนี้โด่งดังมากที่พม่านะครับกัมพูชา นะฮะตัวนี้ลองทดลองกันได้ ราคาสมาชิกเพียง หนึ่งพันห้าสิบ บาทนะครับมี พี วี หนึ่งร้อยห้าสิบ และ อาร์ วี หนึ่งร้อย อันนี้คือ ตัวที่ได้มาจากขบวนการที่ผมพูดเมื่อกี้ทั้งหมดเพราะว่าเราผลิตตัวนี้เองนะครับเราผลิตตัวนี้เอง สามารถทานได้ทั้งสองอย่างนะฮะทั้งกระดูกข้อต่อแล้วก็ผิวพรรณเพราะว่า คอลลาเจนที่เราได้เป็นคอลลาเจนที่โมเลกุลเล็กที่สุดในระดับ สองพัน แคลตันคือเล็กที่สุดของโมเลกุลของคอลลาเจนที่มีในเมืองไทย นะครับที่ขายอยู่ทั่วไปอยู่ประมาณสัก หกเจ็ดพัน แคลตัน นะฮะ ก็ทั้งหมดก็คงจะทำความเข้าใจกับท่านได้ในระดับหนึ่งนะครับแล้วก็หวังว่าสิ่งที่นำเสนอทั้งหมดนี้จะ สามารถที่จะนำมา บอกต่อเพื่อจะให้ตัวตัวสินค้าที่ผมบอกมาทั้งหมดว่ามันมีเรื่องเล่ามันมีคุณค่าในตัวมันเองจากสิ่งที่เราพยายามทำให้มันแข็งแรงตรงนี้ทั้งหมด ครับก็ วันนี้คงเท่านี้เพราะว่าเวลาหมดแล้วขอบคุณครับ
วันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วครับ เจ ซี Special ครั้งต่อไปเป็นเนื้อหาของแอปพลิเคชัน เจ ซี M-Commerce ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยครับ ก่อนจากกันไปวันนี้ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดี ยาน้ำสมุนไพรยงเหิง น้ำดื่มจอยมาด น้ำแร่ เจ ซี Mineral ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมครีโอ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เจ ซี Collagen Strip และบริษัท Joy and Coin Corporation สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ